ก็สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ นักศึกษาสงสัยไหมครับว่าวงจรนี้คือวงจรอะไรครับ
วงจรอะไรครับ
วงจรอะไรครับนักศึกษา
อนุกรม
อ่าเป็นวงจรอนุกรมนะครับ ซึ่งถ้าเราต้องการหาค่าของกระแสต้องใช้กฎของอะไรครับ
กฎของโอห์มครับ
กฎของโอห์มหรือเปล่าครับ
กฎของ กฎของโอห์มใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วถ้าเป็นวงจรนี้ล่ะครับ คือวงจรอะไรครับ
จรขนานครับ
อ่าแบบขนานนะครับ แต่ถ้าเราต้องการใช้หาค่าของค่ากระแสก็ต้องใช้กฎของ
โอห์มครับ
โอห์มนะครับในการหานะครับผม แล้วถ้าเป็นวงจรตัวนี้ล่ะครับก็คือวงจร
แบบผสมครับ
อ่าแบบผสมนะครับ ก็จะรวมทั้งอนุกรมและขนานนะครับ รวมกันนะครับผม แต่ถ้าเป็นวงจรตัวนี้ล่ะครับ นักศึกษาจะใช้กฎของอะไรในการหาค่าของกระแสครับ
กฎของโอห์มครับ
พอทราบกันไหมครับ ไม่ทราบนะครับ อ่า ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันถึงเรื่องของกฎของเทเวนินในการหานะครับ ว่าวิธีการหาที่มันง่ายกว่าการใช้กฎของโอห์มนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ทฤษฎีของเทเวนินนะครับ ทฤษฎีของเทเวนินได้กล่าวไว้ว่า การแก้ปัญหาของวงจรที่เปลี่ยนค่าความต้านทานในวงจรนะครับ ก็คือเมื่อกี้นะครับ อ่า เขาบอกว่าการหาค่าสมการตัวแปรที่ไม่ทราบค่าในวงจรที่มีตัวต้านทานคงที่ต่ออยู่ จะสามารถใช้กฎของโอห์มหรือกฎของเคอร์ชอฟได้นะครับผมในการเข้ามาแก้ปัญหา แต่ถ้าในวงจรจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนค่าความต้านทานตัวใดตัวหนึ่ง มากกว่าหนึ่งค่าในวงจร เมื่อนำกฎของโอห์มจะเกิดความยุ่งยากมาก เกิดความข้อผิดพลาดได้ง่าย เพราะต้องคำนวณค่าใหม่ทุกครั้ง เมื่อมีการเปลี่ยนค่าความต้านทาน อาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ เราลองมาดูที่วงจรเมื่อกี้นะครับ ก็คือลักษณะของวงจรที่ซับซ้อน เปลี่ยนค่าความต้านทานภายในวงจร กล่าวคือ จะเห็นว่าความต้านทานจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เหมือนพัดลมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย จะมีโหลดที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้า อาร์ แอล หนึ่ง เนี่ยมีค่าที่ ห้า โอห์ม อาร์ แอล สอง มีค่าที่ สิบ โอห์ม และค่า อาร์ แอล เอ็น เนี่ยมีค่าที่ ยี่สิบ โอห์ม อาจารย์ต้องการให้นักศึกษาเนี่ยคำนวณหาค่าของกระแส ระหว่าง อาร์ แอล หนึ่ง ห้า โอห์ม แน่นอนถ้านักศึกษาใช้กฎของโอห์ม นักศึกษาต้องคำนวณตั้งแต่ต้น ห้า โอห์ม ได้ค่าของกระแสมา แล้วต้องการค่า สิบ โอห์มล่ะ นักศึกษาก็ต้องวนกลับมาหา สิบ โอห์ม ซึ่งมันจะใช้เวลาที่ยุ่งยากมาก เทวินินได้กล่าวไว้อย่างนี้นะครับ อ่า ทฤษฎีของเทวินินก็เลยจะกล่าวว่า เป็นทฤษฎีที่ใช้หลักการยุบวงจรที่ซับซ้อนเมื่อกี้นะครับ ให้อยู่ในรูปแบบแหล่งจ่ายแรงดันไฟฟ้าเทวินิน ต่ออนุกรมกับความต้านทานของเทวินิน ซึ่งทฤษฎีของเทวินินได้กล่าวไว้ว่าวงจรไฟฟ้าแบบเชิงเส้นใดๆเนี่ยสามารถยุบรวมวงจรไฟฟ้าใหม่ได้ ให้อยู่ในรูปแบบวงจรสมบูรณ์ ประกอบไปด้วยวงจรสมบูรณ์ไฟฟ้าแหล่งจ่ายแรงดันไฟฟ้าสมบูรณ์ ต่ออนุกรมกับตัวต้านทานสมบูรณ์นะครับผม อ่ารูปภาพของวงจรสมมูลเทเวนินก็จะเป็นแบบนี้ระหว่างเป็นวงจรที่ซับซ้อนเมื่อกี้นะครับ จะออกมาในรูปแบบนี้ของเทเวนินสมมุติว่าในวงจรที่ซับซ้อนเมื่อกี้ R แต่ละตัวเปลี่ยนค่าเรื่อยๆใช่ไหมล่ะวงจรที่ซับซ้อนจะเหลือแค่นี้ เราไม่ต้องไปคำนวณเยอะแล้วเราก็เปลี่ยน R R แต่ละตัวเข้าเลยเข้าตรงนี้เข้าตรงนี้เราก็จะคำนวณหาค่าของกระแสได้ อ่ายังไม่ชัดเจนเราลองมาดูที่ คำนวณลองดูนะครับซึ่งอาจารย์จะขึ้นแบบลากกระดานให้ดูนะครับ การคำนวณนะครับ โดยใช้
อาจารย์ครับเขียนตัวใหญ่ได้ไหมครับมันไม่เห็นครับ
ยังไม่เห็นใช่ไหมครับ โอเคเอาใหม่เอาใหม่ อ่า การ คำนวณนะครับ ใช้ ทฤษฎี เทวินินนะครับ โดยที่อาจารย์จะให้นักศึกษานะครับระดมสมองกับเพื่อนนะครับตอบคำถามนะครับอ่าจากวงจรนะครับผม เป็นวงจรที่ซับซ้อนนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ โดยที่ค่า อาร์ หนึ่ง นะครับ จะเท่ากับ สิบ โอห์ม อาร์ สาม จะเท่ากับ สิบ โอห์ม อาร์ สอง จะเท่ากับ สิบ โอห์มนะครับ ส่วน R ที่โหลดนะครับ จะเท่ากับ ห้า โอห์ม และมีแหล่งจ่ายนะครับอยู่ที่ สิบ โวลต์นะครับผม ณจุด เอ บี นะครับ ซึ่งอาจารย์อยากจะทราบว่า จากวงจรนี้นะครับ จงคำนวณหาค่านะครับ แรงดัน ที่โหลด อาร์ แอล นะครับ อาจารย์อยากจะทราบว่าณจุด เอ บี เนี่ยจะมีแรงดันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราใช้กฎของโอห์มเนี่ยมันจะดูซับซ้อนมากนะครับ โดยวันนี้อาจารย์จะใช้สูตรของเทเวนินนะครับ สูตรของเทเวนินก็คือ แต่ถ้าเป็นกฎของโอห์มเนี่ยเราจะยุบจากวงจรจากขวามือไปซ้ายมือนะครับ แต่ถ้าสูตรของเทเวนินเราจะยึดจากซ้ายมือมาขวามือนะครับ โดยที่เราจะยึด ตัวของ อาร์ สาม เป็นหลักนะครับ ในการยึดวงจรนะครับ อ่าเราจะยึด อาร์ สาม เป็นหลักนะครับ อ่าเริ่มที่สูตรของเทเวนินนะครับ บอกว่าต้องทำการยึด R แต่ละตัวนะครับ โดยจะยึด R เข้ามาที่ อาร์ สาม โอห์มนะครับ เราก็จะใช้สูตร อาร์ สาม นะครับ อ่า อาร์ แอล หนึ่ง อาร์ แอล สอง ก่อน เราต้องยุบตรงนี้ก่อน อาร์ แอล หนึ่ง อาร์ แอล สอง นะครับ ก็จะได้เท่ากับ ซึ่งในวงจรเป็นวงจรขนานนะครับ ผมก็จะได้เท่ากับ อาร์ หนึ่ง คูณ อาร์ สอง นะครับ ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง ครับ อ่าจะเห็นว่า อาร์ หนึ่ง มีค่าเท่าไหร่ครับนักศึกษา
สิบครับ
สิบโอห์มครับ
อ่า สิบ นะครับ อาร์ สอง สิบนะครับ
สิบสิบ
ซึ่งจะได้มีค่าเท่ากับ
ห้าครับ
อ่า ห้า โอห์มนะครับผม อ่าวงจรนี้จะนี้ยุบแล้วกันนะครับ จากนั้นจะได้สูตร R Thevenin นะครับ เป็นแบบนี้ครับ R Thevenin นะครับ จะเท่ากับ อาร์ สาม บวกกับ อาร์ แอล สอง นะครับ ซึ่ง อาร์ สาม ของเราก็มีค่าเท่ากับ สิบ นะครับ บวก อาร์ แอล สอง ตัวนี้นะครับ ห้า ได้ค่าเท่ากับ อ๋อ อาจารย์เขียนผิด อันนี้ต้องเป็น ยี่สิบ นะครับ อ่า ยี่สิบ เป็น ยี่สิบห้า โอห์มนะครับผม จากนั้นนะครับเรานำ R เทเวนินต้องการหา E เทเวนินต่อนะครับ เพื่อเราต้องการหาค่าของกระแสณจุดนี้นะครับผมเราก็จะได้การหาสูตรเทเวนินโดยมันจะมีอีกสูตรนึงคือเป็นสูตร voltage divider นะครับ ซึ่งมันจะเป็นสูตรแบบนี้ครับ E จะเท่ากับ E เทเวนินเท่ากับ อาร์ สอง คูณกับแหล่งจ่าย อี หนึ่ง นะครับ ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง นะครับผมแทนค่าเลยครับ อาร์ สอง เรามีค่าเท่ากับ สิบ อาร์ สอง นะครับมีค่าเท่ากับ สิบ นะครับคูณแหล่งจ่ายของเรานะครับ ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ
สิบครับ
อ่าบวก สิบ ซึ่งได้ค่าเท่ากับ
ห้าครับ
ห้า โวลต์นะครับผมอ่าจากนั้นนะครับเราก็จะได้วงจรเทเวนินเป็นแบบนี้นะครับผมวงจรสมบูรณ์เทเวนินนะครับ มีแหล่งจ่ายนะครับ จะได้ E เทเวนินนะครับ เท่ากับ ห้า โวลต์นะครับ อ่า และแหล่งจ่าย R เทเวนินเท่ากับ ยี่สิบห้า นะครับ โอห์มนะครับผม นี่คือวงจรสมบูรณ์นะครับ ซึ่ง อาร์ แอล ก็ยังอยู่นะครับ ซึ่ง อาร์ แอล เราเท่ากับ ห้า โวลต์ ห้า โอห์มนะครับผม จากนั้นนะครับ อาจารย์ต้องการหาค่าของ อาร์ แอล นะครับ หาค่าของกระแส ไอ แอล ก่อนนะครับ ว่าในวงจรสมบูรณ์ของเทเวนินเนี่ย I ตรงนี้มีค่าเท่าไหร่เพื่อจะไปหาแรงดันที่โหลดของ อาร์ แอล นะครับผมอาจารย์ขอแบ่งกระดานก่อนแล้วกันอ่ะเอาอย่างนี้ก็ได้อ่าจากนั้นทำการยุบโหลดที่ อาร์ แอล นะครับผมโหลดที่ อาร์ แอล เพื่อหาค่าสูตรของกระแสนะครับ ซึ่งเราจะได้สูตรของค่ากระแสเป็นแบบนี้นะครับ จะเท่ากับ ไอ แอล เท่ากับ E ของเทเวนินนะครับผม ส่วนด้วยเท่ากับ R เทเวนินนะครับ บวกกับ R ของโหลดนะครับ อ่า R เทเวนินมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ อ่า ยี่สิบห้าโอห์มนะครับ
ยี่สิบห้าครับ
อ่าโทษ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 อาจารย์เขียนผิด E เทเวนินนะครับมีค่าเท่ากับ ห้า โวลต์นะครับ
ห้าโวลต์ครับ
อ่า ส่วน R เทเวนินมีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าครับ
นะครับ บวกกับ R ที่โหลดนะครับก็คือห้านะครับผมซึ่งเราจะได้ค่าของกระแส ไอ แอล เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด แอมป์นะครับผม จากนั้นนะครับเราก็ไปคำนวณหาค่าแรงดันที่โหลด อาร์ แอล ตามหัวข้อที่โจทย์กำหนดนะครับผมซึ่งสูตรการหาแรงดันที่ตกทอดของ อาร์ แอล กับ วี แอล นะครับเท่ากับ ไอ แอล ส่วนด้วย อาร์ แอล นะครับผม อ่าเราก็แทนค่าลงไปเลย ไอ แอล มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับคูณ อาร์ แอล มีค่าเท่ากับ ห้า นะครับผม ก็จะได้แรงดันที่โหลดนะครับเท่ากับ ศูนย์จุดแปด ห้า โวลต์นะครับผม ก็วันนี้ก็ขอจบการ จบวงจรของสมบูรณ์ของเทวินินไว้แค่นี้นะครับหวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจมากไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณมากครับ